นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มานั่งตกปลาคนเดียวนะครับ เห็นว่าน้ำมันสวยนะครับ มานั่งตกปลาได้แล้วนะครับ ประมาณสักตี 5กว่าๆนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
ว้า
นี่ครับผงแดงครับ ผงแดงนะครับ นี่ครับผงแดงครับ
ป่าขัดโคงกี้
เอามังคุดต้นไม้บัวนะ
บัวตกปลาได้
จ้ะ
นี่ครับผงแดงนะครับ นี่
นั่งให้ดีนี่ผัดบัวเราไม่
แม่บิ้วไปได้แล้วพง ไปไม่ได้ ไปกันคันนี้เราขับได้
วันนี้นะครับกำลังเยี่ยวเลยครับตากล้อง
ตอนนี้นะครับวางไว้แล้วนะครับ
วันนี้ตากล้องมาตกครับ
วิ่งมายื่นปากเอาเลย
วันนี้ตากล้องมาตกปลา พอคนตก ปกตินี่ตกไม่ได้เลย ตากล้องมาตกเองวันนี้ ปกติมีไอ้คน
มันคิวถ้าเราขับแบบนี้มันคิว
นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับมาแล้วครับ
มาเร็ว
มาครับ มาครับถือครับถือครับถือครับ
มาเลยนะครับ แต่ผงแดงก็แดงมา ผงแดงเลยเว้ยดี
นี่ครับ
นี่
ไม่ได้กี่ทัก
จัดไปแล้วอีกตัวนึงครับ
เต้
สองตัวเลยนะครับสองตัวเลยนะครับผงแดงครับสองตัวเลยนะครับนี่โดนครับโดนครับ
ลงถึงกอดเลย ว่ามันฟุ้งเลย ลงมาถึงกอดเลย
นี่
ยับจริงครับวันนี้มายับจริงครับ
เนี่ยอีกตัวนึงเนี่ยอีกตัวนึงตัวนี้ก็นี่เจ๊สุด
แม่อังกฤษครับน้องแม่อังกฤษ
บวดบวด
อยู่นะ
เล่นไงเล่นไง
เวดแบบนี้บังพุดจัดเต็มครับ
ตัวเรื่องนี้ไหม
วันนี้บางวุ่นไปเป็นตากล้องแล้ว
น้องน้องช่วยน้อง สู้ก่อนสู้ก่อน
พักเย็นนึงเขาจะฟังไง
ตู้ลองเลยไอ้ตีเลตีจะได้เลย
นี่ครับ
นี่คนชักนะครับ
ช่วยกันก่อนนะครับช่วยกันก่อน
ปลาป้องครับปลาป้องข้าวครับ
เมื่อกี้คนชักครับ
น้องช่วยลูก
มันชื่อยักษ์ขับรถ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเด็กเลนะครับ กดติดตามด้วยกี่ถึง ล้านวิวเลย ฝากกดติดตามด้วยนะ
จุงมือเดียว
โอเคนะครับ ลากันไปก่อนนะครับวันนี้ครับโอเคครับจัดไปครับ
ผงแดง